กันด้วยครับ วันนี้อยู่กับผมเองนะ วันนี้ผมอยู่ในแมป วันนี้ผมอยู่ในแมปจุดพักร้อนนะทุกคน วันนี้คือผมจะมาเล่นแมปจุดพักร้อนก่อนของกบเลี่ยนหลามครับทุกคน นี่ฮะพี่พี่กบ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืม กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิป ใหม่ๆออกมานะ ขอตกปลาก่อน ปลาได้ปลาดีๆไหม อืมคือผมอยากได้ปลาตัวนี้ ไม่อยากไม่อยากได้ปลาตัวนี้ แต่ปลาตัวนี้คืออะไรปลาตัวอะไรไม่รู้ เอ๊ะปลาอะไรอ่ะ โอ้โห บอกไม่คากี่คำอะไรอ่ะ เพื่อนอะ อะไร อะไร อะไรครับ เพื่อนมายกตัวผม อ่ะไม่มีใครพูดเหรอ มี โอ้ยเร่งเร่งเสียงหน่อย โอ้ยนี่ปลานี่โอ้โหเสียงแคบไม่ได้ยิน โอ้โหเสียงแคบไม่ได้ยิน เปิดเสียงหน่อย ได้ปลาเอาปลาดีๆหน่อยอยากได้อะ อะไรอ่ะ ฉันเปิดไมค์ไม่ได้สอนเปิดหน่อย อ่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเปิดยังไงถ้าถ้าถ้านั้นทุกคน รู้ช่วยคอมเมนต์ให้ผมเฮีย ผมไม่รู้จริงๆนะ ผมเพิ่งมาเป็นเอ้ยเอ้ย โดน ถ้าถ้าจะจับโยนให้ง่ายๆในในน้ำเนี่ยทุกคนต้องย่อเป็นตัวยอดย่อเป็นตัวใหญ่นะ โอ้ย มานี่ ไปไหน มานี่ ไปไหน ขอจับหน่อย ขอจับหน่อย ให้อุ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย มานี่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 เอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว ให้ให้ข้ามมาเลย ให้ข้ามมาเอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วไอ เกือบแล้วไอ้ เอ้ยเอ้ยมานี่ อย่าหนีเรา โอ้ย มานี่ เอ้ย มานี่ อย่าหนี โอ้ยโอ้ยติดติดติด โอ้ย ไม่เมา อย่าหนีเราดิ อย่าหนีเรา ให้ให้ย่อเป็นตัวให้ย่อเป็นตัวใหญ่ มันจะดีกว่า หายไปไหน มานี่มานี่อืมเกือบแล้วโอ้เออเพื่อนเขาได้อะ ทำมันนะ ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร โอ้ เพื่อนเขาพิมพ์อะไร นักโทษหนีไม่เชื่อ ว้าวไม่เชื่อ ได้ได้ปลาอะไร โอ้ปลาไม่ดีเลย เอาไปขาย เดี๋ยวค่อยไปจับนักโทษ ได้กี่บาท โอ้ยร้อยหกสิบ จะหนี มานี่เลย What the fuck วันนี้ อย่าหนีเราดิ มันชอบหนีเรามันชอบหนีเราใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วจะหนีไปไหนอืมเรียบร้อยแม่นไหม มา ไปไปตกปลากระโตนะ มันได้มาสองร้อยบาท ขอปลาดีๆหน่อย โอ้ ไม่ได้พูดเลย ปลาไม่ดี มีเงินกี่บาท สี่พัน ถามหน่อยนะตัวมันเอาอะไรมาแต่งตัวนั่นน่ะ นั่น นานจังวะ ปลาปลาได้ไม่ได้เลย ได้ละ พูดถึงก็มา แต่ปลาไม่ดี คนละแบบกันละ เดี๋ยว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 นะ ถ้าไม่หันไปนี่ไม่รู้เลย มันยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ตั้งนานมาก ไปอยู่อะไรตรงนั้น ขอจับเลยละกัน เอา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 มานี่ มานี่ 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 อย่าหนี อย่าหนี อย่าเออ โอ้โห มาตกปลาต่อเลยนะ ขอปลาดีๆหน่อย ขอปลาเนี้ย นี่นี่ ปลานี้ไม่รู้คืออะไร คอมเมนต์มาให้ผมทีแล้วว่า มันได้อันละกี่บาท หนึ่งตัว เว้ย เอ้ย พูดถึงมันมา เวลห้าสิบสี่แล้ว เอช พี น่าจะได้เยอะ เว้ย ปลาไม่ดี แต่แต่มันยังขายได้ราคา
It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to.
ทุกคนที่โชคดีเจอผมในแมปนี้ก็ อย่าลืมทักนะ เอ้ย โอ้ ได้ปลานี้ดีอยู่ ดี อืม มาเปรียบไม่ใช่พี่แป้ง โอ้เพื่อนเบคอนเปิดเพลงมันมาก ตัวอะไรอ่ะ ใครรู้คอมเมนต์ผมทีได้ไหม เอาไปขาย กี่บาทได้กี่บาท เออเออมีคนเป็นพอดีเลยเว้ยมานี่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 บัก มาตกปลาต่อ ผมจะหาจังหวะตอนที่ว่าเขาเขาไม่รู้ตัวนะแล้วเราก็ไปจับเขาน่ะ ปลาเฮ้ย ตัวดีตัวดีดีดีมากอะตัวเนี้ย ใครรู้ไหมว่าตัวนี้มันหายังไงครับคุณ คือผมไม่แค่ไม่ได้สักครั้งเลย ตกปลาต่อ โอ้ปลาหาง่าย normal อืมอะไร อยากเจอกบเลี่ยนหลามตัวจริง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 นะ มานี่มานี่มานี่ ใกล้ใกล้ถึงตัวมันละได้เกลือมานี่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 เลยมาจับไก่ มานี่ โอ้ยเอาเพื่อนเข้ามาเฉยโอ้ เอ้ยเพื่อนมานี่มาเอามานี่แล้วเอาไอ้เหี้ย เอาไอ้เอ้ยเอา ตกโอ้ เอาไอ้เหี้ยแบบ คือตกใช่มันให้ให้ให้เขายังมีคนอยู่เนอะ โหเต็มเลย ไปติดคุกนะแก อืม เงินฟรี เงินฟรีเดินมาหาเราฟรีๆด้วย โอ้ยอย่าหนีเราดิ ขอมาให้เราจับหน่อย ช่างมัน เอ้ย เพื่อนเรามันอยู่ไหนเนี่ย ไม่เจอ หรือว่าต้องรีเซ็ตก่อน รีเซ็ตเจอมันเหรอ อยู่ไหนวะ ไม่เจอนะ หรือดูในนี้ก่อน เอามันก็อยู่นี่ แมปนี้ เออ น่าจะเป็น เอ้ย ไม่ใช่ พี่กบเลี่ยน เอ้ย กบเลี่ยนหลาม หลอลาน หลาม หลามเหรอ ใครรู้จักพี่เขาน่าจะรู้ตั้งนานนะ อ่าเพื่อนเราจะมาให้ ให้เราจับเหรอ มา เอา โดนแย่ง โดนแย่งคิวอะ ฟรีเลย แต่ก็ยังมีคนอยู่นู่น ถ้าใครรู้สึกว่าทำทำไมมันยังมืดอยู่ปรับยังไง ให้ให้กดไปที่ตรงนี้นะ แล้วก็กดตรงนี้ กดไปมันจะเป็นแบบนี้ ไม่มีอะไร ตอนนี้เราได้ปลาพวกนี้มาละ เอามาขายได้กี่บาทนะลุง ลุงได้กี่บาทแล้ว เอาขายดิ ได้กี่บาท ไม่ได้อ่ะ สามร้อยสี่สิบ โอ้ เอ้ย ตอนนี้เรามาเจอคนที่กำลังวิ่งหนีเราอยู่ มานี่ เฮ้ย คนนี้ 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 มานี่ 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 อย่าหนีเราว่าจะว้าว อย่าหนีเรา เอา เอาเป็น ก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน กับอันนี้คลิปผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ แล้วก็ไว้เพียงแค่นี้นะ บายบายทุกคน